รีวิวทดสอบความจุของแบตลิเธียมฟอสเฟต ขนาด สามสองหกห้าศูนย์ หก ก้อน ซื้อมาก็เอามา ต่อขนานกัน หก ก้อน แล้วก็ balance ชาร์จ ให้เต็มที่ประมาณ สามจุดหก สามจุดหกสอง สามจุดหกห้า โวลต์ balance ชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืน พอเต็มแน่แล้วก็เอามาต่ออนุกรมกัน เอาเซลล์มาต่ออนุกรมกัน ได้แรงดันประมาณ สิบเก้า เกือบ ยี่สิบ โวลต์ เสร็จแล้วก็เอามาเข้า Boost Converter อัพแรงดันขึ้น โดยคุมกระแส discharge ให้อยู่ที่ สาม แอมป์ แบตตัวนี้ ผู้ขายระบุมาว่าความจุ หก หกพัน มิลลิแอมป์หรือ หก แอมป์นั่นแหละ ก็เลยให้ discharge ที่ สาม แอมป์ ถ้าเต็มความจุก็คือจะ ใช้เวลาในการคายประจุ สอง ชั่วโมง ผลการทดสอบ ก็ discharge ไป จนกว่าตัว Boost Converter มันตัดเนาะ พอตั้งตัดไว้ ใช้เวลาในการ discharge ที่ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาที ถือว่า ผ่าน ใช้ได้เลย กับราคาก้อนละ ห้าสิบ กว่าบาท สามารถ discharge ได้ ตีซะว่าเต็มความจุที่ระบุมาเลยคือ หก แอมป์ เพราะอันนี้ ตั้ง ต่ำตัดไว้ที่ก่อนที่มันจะหมดไม่ถึงกับให้มันหมดเลยอะ เพราะใช้งานจริงเราจะไม่ให้มันหมดขนาดนั้น ใช้งานจริงต่อก้อนเนี่ย แรงดันจะตกเหลือ สองจุดห้า โวลต์ แต่อันนี้ไม่เอา อันนี้เอาแค่ สองจุดหก สองจุดเจ็ด พอ ให้ตัดก่อน เพราะฉะนั้นความจุก็น่าจะได้จริงละที่ หก แอมป์ โอเค จบการรีวิว